วันนี้ผมขอชวนเพื่อนเก่าสมัยมหาลัย
ครับผม
มาจอยกันที่บ้านของเราหน่อย ซึ่งพี่ๆทุกคนรู้จักอยู่แล้ว
เพื่อนเก่งก็ต้องเป็นรุ่นน้องพี่
ใช่ แต่พี่อ่ะไม่ทันเพราะพี่อ่ะ
พี่แก่แล้วพี่แก่แล้ว
เดี๋ยวว่าจบไปก่อน
อ๋อจบไปก่อนโทษ
เดี๋ยวว่าจบไปก่อน
พี่ชู
พี่ไม่ทันได้เจอ
แต่พี่จะไปทันอีกอย่างหนึ่ง
มีเรื่องเหรอ
มีเรื่อง
วันนี้หลายคู่เลยนะ
แม่งมีเรื่องทุกวง
แต่วันนี้เขาไม่ได้มาคนเดียวเขามาเป็นวง ซึ่งวงเนี้ยเขาไม่ต้องมีเครื่องดนตรีกันเล่นได้
เขามีเอกลักษณ์
เออ
เอกลักษณ์
อ่ะพี่ป๊อกขึ้นเบสมาก่อน
โบ
โอ้โห
นี่ major seven
จากที่สังเกตเนี่ยเรากลับไปเล่นดนตรีเหมือนเดิมดีกว่า แล้วให้เขามาทำดีกว่า
จากที่สังเกตเรากลับไปเล่นดนตรีเหมือนเดิมดีกว่า จริงเหรอจริงเหรอ
จริงหรือเปล่า
จริงเหรอ
เรามีเครื่องดนตรีดีกว่าไง คือเราทำแบบเขาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราให้เขามาทำให้ดูดีกว่าขอเชิญ Season Five ขอต้อนรับ Season Five คนที่เราบอกว่าสนิทตั้งแต่มหาลัยก็คือจักนั่นเองนะครับ
จักอะไรจักอะไร
ตอนนั้นจักใช้ชื่อ present คือมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมสวเนี่ยเวลา
present น่ะมันต้องมีชื่อ
ใช่เวลาเด็กเข้าใหม่
เอาแต่ละคนเลยป่ะ
ไม่เอาจักก่อนนะจักหน้าหรูเคนหน้า
หมีหมี
ไม่เผื่อพี่ๆเขาแนะนำตัวไง
ของเปาเป็น
ตามหา
เปาบางบิ
เปาไวยิ
อ๋อ ดีดี
อันนี้ผมเรียกพี่ป๊อกเป็นคนตั้งนะพี่ป๊อกรู้ตัวป่ะ
เอาจริงปะเนี่ย
มึงเอ้ยพี่มึงเอ้ยพี่
โอ้โห
พี่แหละตั้งเลย
พี่เอกอะ
พี่เอกตอนนั้น
มีเปล่า
ผมมี
เ
เอกเขาชอบกินผัดกะเพราฮะ
เ
เอกจนกะเพรา
เอกจนกะเพรา
อันนี้พี่
เฮ้ยอันนี้เรา drop ไม่ได้แล้วนะ
พี่เจปลาถลิมครับ
เจปาถลิมได้
เจอะไรนะ
เจปาถลิมแต่ต้องเฉลยก่อนจริงๆแล้วอ่ะจักอ่ะคนเดียวที่อยู่มสวแล้วเราก็รู้จักทุกคนอ่ะผ่านจักอีกทีนึงว่าเป็น
พวกนี้ก็ไปมหาลัยตลอดนะ
ใช่
เจอกันหมดเลยเมื่อกี้ก็ถามเลยว่าเพื่อนที่มสว
ขอบอกพวกมึงไว้นิดนึงนะข้างหลังคือพี่ศิลาจริงนะข้างหลังคือพี่ศิลาจริงนะ
ศิลาหมายถึงว่าเป็นคนนะไม่ใช่เป็นแท่งศิลาเฉยๆนะ
ย้อนรอยหน่อยพี่เคนย้อนรอยหน่อยว่า
คือพี่จักเนี่ยรุ่นเดียวกับผมเลยเข้ามามสว
เรียก รู้จักเคนเป็นเพื่อนอันดับแรกๆหรือน่าจะคนแรกเลยอ่ะ
รูปหล่อรูปหล่อด้วยกัน
มันให้แม่งตั้งแต่วันแรกที่เจอเลย
เอาเวนแต่มีทั้งคนเดียวที่เป็นมสวคนอื่นเรียนที่ไหนนะ
เรียนสวมฮะสวมฮะ
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรวะเนี่ย
ใครเอาอะไรให้เขาแดกครับเนี่ย
มจทฮะมหาลัย
พระจอมเกล้า
บางมดธนบุรี
เฮ้ยเรียนสาขาอะไรเรียนอะไร
มีดน
วิทย์คอมฮะวิทย์คอม
คอมแล้วเอกอะเอก
เอกอะ
ธรรมศาสตร์ครับธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์
เอกเรียนอะไรธรรมศาสตร์
เรียนนิติศาสตร์ครับ
นิติ
ไอ้นี่ก็เด็กนิตินะ
เอาไว้ แแจ้งอะไรนะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ยังไม่เริ่มเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก็ตายอ่ะเจเจเจ
นิเชษมองเทพครับ
อ๋อเจเด็กนิเทศ
ดูใกล้
ก็สาย
คนละมหาลัยเลย
แต่จริง ๆ แล้วเรารวมกันตั้งแต่กท
ใช่ใช่
คริสเตียน
เตียน
ตั้งแต่ป.1
ทูถือว่าน่าจะเป็นวงที่แม่งอยู่ด้วยกันมาอย่างยาวนานที่สุดเลยนะเฮียนี่คือยาวนานสุดๆในประเทศเลยนะ
ทำไมเชี่ยนี่ต้องชี้ว่า
พี่แล้วแม่งนี่ก็คือมีตั้ง4 คนแล้วเคียนที่ละองศาไม่มา
ซึ่งเริ่มร้องเพลงมาตั้งแต่กรุงเทพคริสเตียน
ครับใช่
เป็นวงประสานเสียงมาก่อน
ใช่ใช่เอาจริงๆก็เจอตั้งแต่ประถมเลยนะวงประสานเสียงวงใหญ่พอมัธยมปั๊บก็เริ่มแยกตัวมาเป็นแก๊งตัวเองซึ่งก็ยังอยู่ใน
เป็นกลุ่มย่อยลงมา 5-6 คน
ม.ปลายอะไรอย่างงี้
ตอนรวมวงเนี่ยคือถ้าเป็นแบบอย่างพวกเราเงี้ยมันก็จะรู้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ไปเล่นกีตาร์ไอ้นี่ไปเล่นกลองไปเล่นอะไรเงี้ยของพวกพี่ก็คือใครเป็นคนเลือกว่าแบบ
ถามพี่เจเลยครับ
ก็คือเราคัดหน้าตาอย่างเดียวไงไอ้เหี้ยเงียบเลยสัสไอ้เหี้ยเงียบเลยสัส
ไอ้เหี้ยแล้วไม่น่าเชื่อไอ้เหี้ยแล้วแววตาแม่งมาให้กูเชื่อเลย
ไม่ใช่หรอกก็ในวงไฟเวอร์ใหญ่อะมันแบ่ง part อยู่แล้ว
มี taste อยู่แล้ว
ระดับของมันอยู่สูงกลางต่ำอะไรอย่างงี้
ใช่แล้วแต่ละ part มีคนที่หน้าตาดีที่สุดในแต่ละ part
เอามึงก็ยัง
มายี่อยู่อีก
ก็ประมาณนั้นแล้วก็ถึงได้มาคัดเลือกตัวคือเจนั่นแหละเป็นตัวคัดเลือกตัวมา
เฮ้ยอย่างงี้แสดงว่าไอดอลเป็นแบบ Boyz II Men อะไร
ใช่ใช่ใช่
ป่ะคัดแต่ละคน
เจชอบสไตล์แบบดนตรีผิวดำช่วงนั้นพวกเราก็จะแบบพยายามเดินตากแดดแล้วร้องเพลง
เรียนรอดอด้วยตัวก็เลยดำเฮ้ย
พูดแป๊บนึง
โทษโทษโทษ
พูดถึงเมื่อกี้ที่ว่าผิวดำใช่ไหม
ครับ
ตากแดดฟรีไปแล้วแต่คราวนี้อยากจะรู้นิดหน่อยว่า พอมันรวมกันอ่ะพอมันไปเล่นดนตรีมันรู้ว่ามันไปโชว์ที่ไหนมันไปโชว์อะไรมันไปโชว์ให้เพื่อนดูไงแล้วพอพุ่งเป็นอะคาเปล่ามันคือยังไงวะแล้วมันไป
มันไม่มีตลาด
มันมีอะไร
แล้ว
ยิ่งวันนั้นด้วยนะ
เริ่มแรกก็
มันเป็นเรื่องความแบบหลงไหลหลงไหล เราร้องมาอย่างเงี้ยแล้วมันมีเสียงร้องซ้อนกันอยู่แล้วมีเสียงซ้อนอีก
ก็คือ
ไอตอนร้องไม่เท่าไหร่ไอตอนช้อนนี่เริ่มงง
ก็คือเป็นความชอบ
ใช่
โดยเฉพาะเลยเท่านั้นแหละไม่ได้มองว่ากูจะต้องไปโชว์หรือไปอะไร
ตอนนั้น
อยากรู้ว่ามันเริ่มต้นยังไงเพราะมันแตกต่างไปจากทุกโรงเรียนเลยนะเว้ยใช่ป่ะทุกโรงเรียน
เอาจริงๆก็น่าจะเริ่มต้นจากสากลก่อนใช่ป่ะแกะเพลงฝรั่ง
ก็อย่างที่บอกว่าตอนนั้นมีวงไอดอลก็คือแบบ All for One Boyz II Men อะไรพวกนี้
โปรตีกำลังโซ
อุ้ย
ไม่รู้จัก
ก็ดิเขาจะเข้าวงมาไง
ใช่ไงช่วงนั้นพี่ฟังแต่พวกเนี้ยเดินหาพวกมึงทุกวันนะ
ตอนแรกเราต้องแกะก่อน
มันแกะได้ยังไง
หน้าที่อัดใส่
อันนี้ก็
แต่ตอนเทปคาสเซ็ตแล้วก็
แกะคาสเซ็ตสี่
แกะคาสเซ็ตหลังๆมาเป็นซีดีอัดซีดีแล้วก็เฮ้ยพวกมึงไปแกะกันมึงเสียงต่ำนะไอ้เปาไอ้จ้างเสียงกลาง
ผมว่า
กูร้องเสียงสูง
ขอตัวอย่าง
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ขอเพลงแรกที่ซ้อมกัน
มา
ขอสักนิดนึงได้ไหม
เดี๋ยวเชิญประสาทด้วยนะซิล
Together holding hands walking on the road
เฮ้ย
So and love
So much in love. ถ้าบอกไปโดนดูดเสียงหมดเลย ลิขสิทธิ์โดนลิขสิทธิ์ปาก
เนี่ยดูแค่นี้
ก็ดูตลกดีนะ
ตอนนั้นอ่ะคือรวมกันมีกี่คน
5 คน
จริงๆ
หลายคนหลายคน
หลายคนก่อนแล้วก็
6 7 8 คนก็มี
สมาชิกมัน
เปลี่ยนออกเป็นไปเรื่อย
แต่สี่คนนี้คือตั้งแต่ต้นเลย
แต่ที่ได้มีซิงเกิลจริงๆคือ5
เพราะเขาเลยชื่อว่า Season Five
ไม่ใช่
Five U
ไม่ Five U ก่อน
Five U ก่อน Five U ก่อน
ที่มสวตอนนั้นชื่อ Five U
Five U คือ5มหาลัย
ถูกต้องครับถูกต้อง
อันนี้หมายถึงว่าตอนที่ backup ให้พี่นิโคน่ะเหรอ
ถูกต้องฮะเฮ้ยเขามีข้อมูล
เขาพูดแล้ว
เขา
ไม่เพราะผมแบบเคยเห็นพี่ๆเขาตั้งแต่ตอนนั้นไง
เพลงชื่อ
เปรี้ยวใจ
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 เพลงนี้เป็นถือว่าเป็นซิงเกิลแรกที่ได้ทำงาน
ในวงการ
เลยป่ะ
ใช่
ใช่ครับได้ก้าวเข้าไป
แล้วตอนนั้นมันคือการเริ่มทำเพลงอยู่เบื้องหลังอยู่แล้วด้วยป่ะหมายถึงว่ากำลังเริ่มสร้างงานตัวเองอยู่แล้วด้วยป่ะ
ใช่
ใช่แต่ว่า
เราก็
แต่ว่าปล่อยตัวนี้ไปก่อนแล้วหลังจากนั้นมาก็ไหลต่อมาเรื่อยๆเลย
ไหลออกไปเลย
ไหลไปเลย
ใช่
ไม่พอหมดซิงเกิลนี้ปุ๊บก็หายเงียบเลย
แล้วกลับมาอีกทีตอนไหน
อีก10 ปี
10 ปีเลยเหรอ
ตอนนั้นก็
แล้ว Season Five มาอย่างไงชื่อนี้
10 ปีถัดมาเรามันไม่อยู่แล้วอ่ะไม่ university แล้วอ่ะโตแล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่า Season 5เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือแบบเหมือนแต่ละคนมันมีโทนของแต่ละคนนะต่างสีต่างฤดูเงี้ยเขาก็เลยเล่นคำว่า season สีสันหรืออะไรให้มันมาประสานกันแต่จริงๆแล้วคนคิดจริงๆคือเขาผ่านร้านลาบเป็ดแล้วมันมีไฟสีๆเยอะๆอย่างเงี้ยเขาก็เลยคิดว่าสีสันไปแล้วเอาเหี้ย ปกติฤดูอ่ะมันมีแค่สี่ฤดูใช่ไหม
ในโลกนี้
แล้วก็เลยพอประสานกันปั๊บถ้าเกิดคนเล่นดนตรีจะรู้ว่าย่านเสียงเวลามันมาชนกันอ่ะมันเกิดเสียงใหม่ได้เขาก็เลยบอกอ่ะเป็นเสียงใหม่แล้วกันเป็นฤดู
อันนี้ตอบแบบ
ตอบ
แล้วถ้าเผื่อ
ตอบแบบในวงการ
เขาเขียนบนกระดาษประมาณ 20-30 ชื่อเขาเขียนปึ๊บมันสวยดีว่ะ season เฮ้ยสวยดีแล้วก็เฮ้ย5 คนเอง5แล้วมันสวยดีแค่นั้นเอง
สวยดี
สวยเวลาเขียนตัว S
ตอนนี้ก็ซวยนิดนึงเพราะว่าคนจะถามไอ้เหี้ยมี4คนทำไมยัง Season Five อะไรเงี้ยโดนจนแก่เลย โดนถามจนแก่เลย
เฮ้ยมึงว่ามึงแก่แล้วเหรอ
ไม่ลงนี้ได้ไง
รู้ไหม
ครับ
เขาคู่กันเนี่ยเขาไม่ธรรมดานะ เขามีเรื่องกันมาก่อน
เฮ้ย มันยังไงมันยังไงมันยังไง
ต้องคารวะก่อน
สิทธิ์พี่
แฟนเก่าผมหลังจากที่เลิกกับผมไปแล้วถึงจะไปรู้จักกับพี่ชูอีกทีนึง
ใช้คำว่ารู้จัก
ใช้คำว่ารู้จัก
ใช้คำ
ก็คือเขาเหมือนมาเช็คพี่ชูอีกที
คอนเสิร์ต
เขาชอบผู้ชายเล่นกีตาร์ชอบผู้ชายเล่นกีตาร์
โอ้ยเล่นกีตาร์เหมือนกันนะ
You come from
I'm from มาแก่ I'm from มาแก่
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 เอ๊ะแล้วพี่จักอยู่มหาลัยมีวีรกรรมบ้างไหมพี่ป๊อก
จำไม่ได้ว่ะแต่เมื่อกี้น้องมันบอกว่าพี่ทำอะไรมึงเยอะมากเลยเหรอไม่นะ
ในมุมหนึ่งที่ผมเจอเนี่ยคืออย่างนี้คือตอนนั้นในมหาลัยตึกดนตรีเนี่ยน่าจะปิดไฟประมาณทุ่มหนึ่งใช่ไหม
ใช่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 
พอตอนเลิกเรียนมันก็จะมีคนที่เขาแบบมากุ๊กกิ๊กกันซึ่งเราไม่เคยรู้เลยเว้ยแต่ว่าพี่ป๊อกอาจจะรู้เรื่องพวกนี้ไม่รู้ รู้อะไรนะ ตอนแรกเหมือนว่าพี่ป๊อกจะไปสังเกตการณ์คนเดียว พอหลังจากนั้นพี่ป๊อกก็เริ่มรวบรวมสมาชิกพวกมึงพรุ่งนี้ให้ทุกคนเตรียมเสื้อดำมาเลิกเรียนปั๊บประมาณ6 โมงกว่าทุกคนเปลี่ยนเสื้อมีพี่สอนอีกคนด้วย
ไปแล้ว
สบายแล้ว
แก๊งเขาแก๊งพี่ป๊อก
ไม่ใช่กูแล้วเป็นไอ้นั่นแหละ
ไม่พี่นั่นแหละทีนี้ แล้วทีนี้ก็บอกว่าเฮ้ยพวกเราตอนนี้ประมาณ6 โมงแล้วพระนางน่าจะประจำที่แล้วพระนางน่าจะประจำที่แล้ว
เวลาเข้าฉาก
ทุกคนก็ให้ใส่เสื้อดำปั๊บเดินไปปั๊บพอลิฟต์เปิดปั๊บพวกมึงอย่าเดินพวกมึงต้องคลาน
ไอ้เหี้ย
แล้วใส่ชุดดำมา เนี่ยกันหน่วยซิลอ่ะมึงคิดดูแล้วกัน
เฮ้ยนี่ไงหน่วยซิลไง
ผมคิดว่านะอันนี้นะผมคิดว่านะในช่วงนั้นนะ
ที่จะแก้ตัว
ไม่ได้แก้ตัวน่าจะเป็นช่วงของการรับน้อง ไอ้คู่นักแสดงน่ะคือผมเซตไว้ ผมเซตไว้อยู่ประมาณ 2-3 วันอยู่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปเอาอุปกรณ์พยาบาลก่อนสีข้างถลอก
เนี่ยแต่คือเสน่ห์ของพี่ป๊อกคือไม่ว่าจะพูดอะไรมันจะดูจริงจังเสมอมีอยู่ครั้งหนึ่งผมก็ยืนฉี่
เอาอีกแล้ว
มาเข้าเรื่องแหละ
ยืนฉี่อยู่เว้ยพี่ป๊อกก็ยืนฉี่อยู่เนี่ยจักมึงรู้เปล่าวะคนเรานะเว้ยเวลาฉี่มีความสุขมันได้นะเว้ยทำไงพี่มึงลองว่าเวลามึงฉี่แล้วมึงตดไปด้วย โชว์ด้วย พี่เอางี้พี่คิดว่าสิ่งที่ผมพูดโกหกไหม
ระหว่างมึงกับกูใครโกหกใช่ไหมล่ะก็น่าจะเป็นกูแหละก็น่าจะเป็นกูแหละ เป็นกู
คือ
ผมคิดว่าช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงรับน้องเหมือนกัน ไม่มีเรื่องมีเรื่องเป็นด้วยมีใครมีเรื่อง
ผมเรียบเลย
พี่เป๊กเราก็ไปต่างจังหวัดด้วยกันเนาะพี่เป๊กเนาะ
ครับ ไอ้เรียบร้อย
เรียบร้อยซะงั้นอ่ะ
วันนี้ดูเขาไม่มีปากมีเสียงอะไรเลย
มีอะไรขอหน่อย
ไม่มีอะไรพี่เป๊กส่วนใหญ่ก็เป็นชาวร็อกตั้งแต่
ตอนนั้นเจอทำผมเดดล็อก
เป็นถ้าเมาเมื่อไหร่แล้วถ้ามีหญิงอยู่ใกล้มึงเจอชาวร็อกมึงเจอชาวร็อก
ว้าว
แต่เคนไม่มีอะไรเคนมาดีตั้งแต่แรก
ใช่เหรอ
ตั้งแต่เป็นเพื่อนกันมา
แต่ก่อนเคนเรียบร้อย
อยู่มหา
แต่ก่อนเคนน่ะยังไม่ได้แบบ
ไม่เฮี้ยขนาดนี้ไม่เฮี้ยขนาดนี้
เพราะว่าตอนสมัยเรียนใช่ป่ะไอเนี่ยมันจะตั้งใจแล้วมันชอบไปคลุกอยู่กับเอกการแสดงคือมันชอบเรียกเกี่ยวกับ
ทำไมต้องไปคลุกอยู่กับเอกการแสดง
มันชอบเกี่ยวกับละครเวทีหรือเอาเรื่องจริง
นี่หลายนักแสดงเลยนะเนี่ย
พอร่วมงานกับจ้าไงก็พาจ้าไปเล่นละครเวทีไปเป็นแบบ acting coach ไปเป็นโค้ชvocal
อะไรอย่าง
เขาเรื่องจริงจังเลยนะ
ใช่เคนตอนนั้นผมก็จะทำละครเวทีกับเขาก็คือเอกการแสดงอ่ะเขาจะทำเป็นละครเพลงเนาะก็จะคัดตัวคนที่แบบมาสายเพลงอ่ะไปช่วยก็มีประมาณ4คนในรุ่นผมเนาะมีไอ้ตุ่มมือเบสผมมีจ้ามีเคนมีไอ้ตั้นอีกคนหนึ่ง
ตั้น
ก็จะมาช่วยกัน4คน แต่ว่า เวลาที่เล่นใช่ไหมเราก็ต้องคอยแบบเหมือนแบบปรับ sound คอยดูไมค์คอยอะไรอย่างเงี้ยห้องปรับ sound อยู่ข้างบน ไอ้4คนเนี้ยจริงๆก็จะช่วยกันสมมุติว่าพี่อยู่ข้างบนแล้วจะให้ปรับอะไรสามารถวอบอกเพื่อนได้เฮ้ยไอ้จักเฮ้ยไอ้ตั้นมึงไปตรงนี้น่ะ
วอกกี้ทอกกี้
ไม่มีวิ่งขึ้นวิ่งลงปรับเองทำคนเดียวสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรสาวๆ พี่เคนเขาเหนื่อยนะ พี่เคนเขาทุ่มเทเสร็จปั๊บไอ้คิววิ่งเยอะเหนื่อยถอดเสื้อ
โอ้ แต่ก่อนผมยาว
เอาผมยาวอีกกลุ่มชาวล็อกไอ้สามตัวที่เป็นเพื่อนดูเหี้ยมากเลยดูเหี้ยมากเลย
ดูกินแรงเพื่อน
ดูกินแรงเพื่อนไอ้ตั้งไอ้ตุ่มมันก็เลยค่อนข้างแค้นก็เลยตั้งฉายาให้ตุ่มคนน่ารัก
เอาเข้าตัวเอง
จากคนน่าเป็นเพราะ เคนคนน่า
อะไรนะจะไม่ได้ยิน
ผมเนี่ยไม่ได้พูดอะไรเลยแต่พูดพี่ประสานกัน
อ่ะเรากลับมาเรื่องวง Season Five บ้างดีกว่า
เป็นคนอื่นบ้างดีกว่ามาคนอื่นบ้างดีกว่า
เรากลับมาเรื่อง Season Five บ้างดีกว่า
บอบช้ำกันหมด
อยากรู้ว่าวง
และทีนี้ใช่ไหมไอ้เคนใช่ไหมตอนนี้
ไอ้มึงอัดอันนี้อะไรมาเนี่ยอยากรู้ว่าวงที่แบบป๊อปป๊อปแบบเนี้ยเวลาทัวร์มันมีความแบบ
สนุก
ฟ้าวยังไงบ้างไหมอะไรเงี้ยเล่นกันเองบ้างไอ้เหี้ยไม่ต้องแวะมาทางนี้แล้วมึง
เล่นกันเอง
อันนี้
บรรยากาศ
การนอนก่อนการนอนคือคนละห้องอยู่แล้วหรือว่านอนคู่
แล้วแต่
แรกๆนอน
แรกๆนอนคู่
แรกๆนอน
แล้วแต่ลูก
ตอนหลังแม่งไม่ไหว
ใคร roommate ใครดีกว่า
สอง
ใคร roommate
เราใช้วิธีเป่ายิงฉุบกัน
ไม่มีประจำ
อ๋อเหรอ
อย่างอันนี้เราจะไม่ควรอยู่ด้วยกัน เพราะว่าเวลาเข้าห้องโรงแรมเนี่ยไอ้พื้นเนี่ย
เขาไม่เหยียบพรมเขาไม่เหยียบพรมด้วยไม่อยากคือ
ไม่ได้เลย
เขาจะไม่เหยียบ
ต้องใส่ slipper
ไม่เหยียบพรมใน
เพราะบางโรงแรมเขาไม่มี slipper ให้นี่
เอาไม่เอาไปเองอ่ะ
ก็สละเสื้อยืดตัวหนึ่ง
ชิดเสื้อยืดตัวหนึ่งแล้วก็เดินแบบสไลด์สไลด์อย่างเงี้ย
จริง
ไม่เหยียบพื้น
ไม่เหยียบพื้น
เองเลย
หมายถึงใคร
ไอ้เจ
เจ
เจ
อ่ะพี่เอกแล้วมีคนอื่นอีกไหมที่แบบว่า
แต่ละคนเป็นไง
แต่ละคนดีกว่าเอาแต่ละคน
เขาคือเขา
ขายแต่ละ
เป็นคนเนี้ยบคนเนี้ยบ
กูเผาตัวเองเลยแล้วกัน
เจ็บน้อยสุด
บางคนก็บางคนไม่อยากจับคู่ผมเพราะว่าบางทีห้องน้ำนาน
แล้วเขาจะติดเกมมือถือไง
ก็คือเข้าไปเล่นมือถือ
นั่งเล่นอย่างเงี้ยเล่นอยู่อย่างนั้น
ไม่เผื่อเพื่อนขี้
ต้องกดลิฟต์ลงชั้นล่าง
จริงป่ะ แล้ว
อย่างผม
งั้
นเผาก่อนก็ได้แต่อย่าง
อันนี้เขาเป็นคนใช้มือถือแบบนานอยู่มือถือนานเงี้ย
คือมันน่าจะทำงานหรืออะไรพวกนี้
มึงจะให้กูดูหนังโป๊ก็ได้เนี่ย ผมกับไอเอกเนี่ยไอเอกเนี่ยเป็นคนที่เขามาสายมู
หมายถึงว่าที่เขามูกันเนี่ยนะแบบว่า
ใช่ใช่
บูชา
พอตัวเองได้ห้องปั๊บ
ครับ
สมมุติว่าขึ้นไปเสร็จพอเจอห้องสามแพร่งอ่ะทางสามแพร่งเฮ้ยจักแลกห้องกันไหมวะ อ้าวแล้วทำไมมึงต้องยกทางสามแพร่งให้กู
เราไม่เชื่อไงเราไม่ได้
เขาเป็นคริสเตียน
เขาไม่เชื่อ
เขาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
ไม่ถือ
แต่ก็เคยไปนอนด้วยกัน
ก็เลยพกกระจกมาทุก
ที่น่านเขาเรียกเตียงอะไรเตียงเดี่ยวหรือเตียงคู่วะทุกวันนี้เตียง
สองเตียง
อ่ะสองเตียงนอนคนละเตียงผมก็หันไปเฮ้ยเอกมึงทำหน้าไงวะมึงนอนไม่หลับเหรออะไร
ครับ
แม่งตาค้างไม่มีอะไรเว้ยจัง ไม่เป็นไรก็ผมก็นอนหลับไป
หมายถึงเป็นคนหลับตาไม่สนิทเหรอ
ตอนแรก
ใช่
คืนนั้นผ่านไป
ก็เจออะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ๋อเหรอ
ใช่เหมือนแบบแต่ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าแต่มันมีความรู้สึกว่าแบบ
มันบอกว่าตอนแรกมันหลับแล้วมันก็รู้สึกว่าผมอะเดินไปหยิบรีโมท ทีวีแล้วมันก็ด่าผมในใจด้วยจักมึงโง่ว่ามึงจะเดินไปที่ทีวีทำไมรีโมทอยู่ข้างๆตอนแรกมันก็เลยลืมตาขึ้นมาพอลืมตาขึ้นมาผมมานอนอยู่
ยังนอนอยู่
แล้วก็คนที่เห็นไม่รู้คือใครอะไร
แล้วมึงก็เจอ
ใช่มันเหมือนแบบอยู่ในภวังค์เลยบางอย่าง
หลับตื่น
แปลกๆอ่ะ
ถ้าเป็นในเป็กเจออย่างนี้นะเปลี่ยนชุดแต่งตัวมันนอนอยู่ลงล็อบบี้แล้ว
นี่เม
แล้วโทรปลุกเพื่อนเลยเฮ้ยกลับหนี
จริงเหรอย้ายผมไม่ได้สั่งทุกคนย้ายนะผมแค่บอกว่าต้องหาโรงแรมใหม่เลย
ย้ายเลยย้ายเลย
จริงเหรอเคยเจอเหรอ
ไม่ยังไม่เจอยังไม่ต้องเจอ
ซึ่งผมไม่ได้กลัวอะไรเท่าไหร่เพราะว่าผมมีพี่เจเป็นไอดอลก็คือมันบอกผมเสมอ
เจอก็เจอดิ
มึงกลัวไหมเจอก็เจอดิไอ้เหี้ยแล้วกูจะด่าด้วยถ้าเจอเจอแล้วจะด่าด้วยตอนมึงเป็นคนมึงก็กลัวผีไอ้เหี้ยพอมึงเป็นผีมึงมาหลอกคนทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยอันนี้ดี
เจกลัวอะไร
เป็นคนไม่กลัวผีแต่กลัวต่างดาวตอนเด็กๆ
เตียงนอนเตียงใหญ่ๆปุ๊บ
นอนเตียงใหญ่
ทำไงครับ
เอาหมอนข้างไปไว้ในเตียงหลอกเอเลี่ยนว่ามีคนนอนอยู่ตรงนั้นแล้วตัวเองไม่ไปนอนอยู่ซอกเตียงเว้ยเพื่อที่ว่าเมื่อจานบินมาปั๊บกูจะได้เอาไอ้นี่ไปแล้วไม่ได้แต่หมอนข้างไป
กูว่าไอ้ที่ปูผมก็หนักนะ
เอางี้นะแต่ว่ามึงไปบ้านมันแล้วโอเคจะไปตู้ไหนไปเล่นเกมอะไรก็ตาม
ถอดรองเท้าไม่เท่าไหร่
ไอ้ถอดรองเท้าไม่เท่าไหร่แต่พวกวันนี้ไอ้เหี้ยแต่งตัวมาอย่างเท่มาบ้านเพื่อนเสร็จปั๊บสิ่งที่ต้องเจอคือไม่ว่าคุณจะแต่งตัวไงก็ตามแม่งจะมีกางเกงขาสั้น3ตัวสำหรับไอ้3ตัวนี้วางเรียงไว้ให้หน้าห้องเป็นกางเกงขาสั้นลายดอกเหมือน
สภาพเหมือนเราร้านนวด
เหมือนเป็นร้านนวดใช่ใช่ใช่
คือถ้าเข้าบ้านเขาต้องเปลี่ยนเกง
เปลี่ยนรองเท้าไม่เท่าไหร่
มึงจะแต่งตัว
จริงไหมเนี่ย
กางเกงยีนอะไรมันไปนั่งที่ไหน
อ๋อมันแบบอึดอัด
เฮ้ยคิดดูว่ากูแต่งตัวเท่อะไรมาก็ตามกูต้องจบด้วยกางเกงลายดอกทั้งที่มันก็ไม่
มันจะอะไรนักหนาวะก็เลยเปิดเข้าไปวิ่งเข้าไปแล้วก็กระโดดใส่เตียงมา ไม่เอาพับที่นอนอะไรไปซักหมดเลย
จริงไหมเนี่ย
ขอกลับมาสู่ความตั้งใจของผมได้ไหมพี่
ได้เลยได้เลย
อยากกลับมาคุยเรื่องเพลงครับพี่เอกคือเพิ่งเริ่มเขียนเพลงแรกเนี่ยคือเพลงอะไรพี่
น่าจะเป็นเพลงแรก
ใช่
ของวงครับ
ก่อนหน้านั้นคือไม่เคยเขียนมาก่อนเลย
ไม่เคยเขียน
ก็เพราะเป็นเพลงแรกไงก็เลยต้องเป็นเพลงแรก
เฮ้ยไม่เกี่ยวมั้ง
เพลงแรกเป็นเพลงแรก
ไหนว่าจะไม่เข้าปาก
แม่งจะดีอยู่แล้ว
ก็คือเพลงแรกที่เขียนคือเพลงแรกนั่นคือการเปิดก๊อก
เปิดก๊อกครับ
และดังดังมากตอนนี้
ตอนนั้นอยู่กับฟองแล้วยัง
ยัง
ยัง
สนามหลวง
อ๋อสนามหลวง
ใช่ครับ
โอ้สนามหลวงเพลงแรกแล้วเหรอ
เฮ้ยตอนนี้เกือบ200ล้านวิวเลยใช่ป่ะ
200 กว่า
200 กว่า
ใครเป็นคนบอกว่าเฮ้ยเราเขียนได้หรือเรารู้สึกยังไงถึง
คือตอนนั้นน่ะลองเขียนเพลงแต่ว่ามีวันหนึ่งก็คือรู้สึกแบบเหมือนอาบน้ำ
โทษขออีกนิดนึงย้อนกลับไปก่อนคือมีเพลงดังที่คนอื่นเขียนให้ก่อนแล้ว
ใช่แล้ว
ตอนแรก
มีผู้ไม่คิดอะไรอย่างเงี้ย
ผู้ไม่คิดอันนี้คนอื่น
ไม่คิดอีเวนต์
อีเวนต์ก่อน
อันนี้คนอื่น
ก็มีแรงบันดาลใจจากแฟนคนแรกมันเหมือนการเลิกแบบกระทันหันนะคือเราไม่รู้เลยว่าแบบอยู่ๆมันจะแบบอ้าวเฮียอยู่
ไปเลย
วันหนึ่งไปเลยเหรอวะเราอยากเขียนเพลงที่มันเกี่ยวกับอกหักแบบไม่ทัน
ตั้งตัว
ดึงประสบการณ์มาใช้
เล่าเรื่องอ่ะเรามีวิธีการยังไงอยู่ๆก็ ก็เล่าแบบเป็นเพลงได้เลย
จริงๆก็เอามาให้เพื่อนฟังด้วยขนาดก้อนหินยังแหลกเป็นเม็ดทรายยังถามเพื่อนเลยเฮ้ย ก้อนหินมันแหลกเป็นเม็ดทรายได้ป่าวะ แล้วก็ยังนั่งถกกันอยู่
แล้วก็กลายเป็น topic เลยเว้ย
กลายเป็น topic กันก็คุยกันว่าแบบมันได้ไหมวะเราเขียนไปปุ๊บคนไม่น่าจะไปทำ research อะไร
จะมีเหรอ
ก็เมื่อกี้ไงก็บอก
ก้อนหินเป็นคาร์บอนนะครับส่วนทรายเป็นซิลิคอน
จริงป่ะ
ประมาณนั้นเลย
ไม่เอา feel เลย
หินไม่ได้เป็นทราย
โอเค
ทรายไม่ได้มาจากหิน
ไอ้ที่มึงเห็นว่า200 ล้านวิวก็คือมันเข้ามาวิเคราะห์นี่เลย
วิเคราะห์
เฮ้ยแม่งแยบยนต์ว่ะ
วิธี
เป็นเทคนิคของการแบบเขียนเพลงนะทำให้คนเข้ามาเม้นต์กันเยอะ
แล้วถามนิดนึงตอนนั้นจนถึงตอนนี้ยุคนี้การทำเพลงอ่ะแม่งมีความยากง่ายกว่าเดิม ขนาดไหนอ่ะแล้วด้วยความเราเป็นอะคาเปลล่าคนก็คาดหวังว่าอยากจะฟังอะคาเปลล่าอยู่แล้วด้วยอย่างเงี้ย
ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเรื่องของความ balance ในความเป็นตัวของตัวเองกับ
ปัจจุบัน
กับการที่คนจะชอบอะความเป็น mass อะไรอย่างเงี้ยทำยังไงที่ยังคงความเป็นตัวเองอยู่แต่ให้คนชอบด้วยเนี่ยคือเราลองผิดลองถูกมาหลายหลายอันนะบางทีเราพูดแบบเฮ้ยอยากลองเปลี่ยนภาษาตัวเองดูบ้างแบบไปพูดภาษาอื่นอย่างสมมติอย่างของเราไม่มีเพลงใช่ของเราไม่มีเพลงรักที่ดังเลยอะไรเงี้ยก็
หวัง
ลอง balance ดีกว่าว่ามันยากง่ายแค่ไหนว่ามัน
คือจะร้องเป็นภาษาอะไรก็ได้นะครับแต่อย่าเป็นภาษาต่างดาวเพราะว่า
เพื่อนกลัวเพื่อนกลัว
ใช่ใช่ใช่เพราะเดี๋ยวโดนดูดไป
เพื่อนกลัว
อยากรู้เอเนี่ยสร้างทีมแล้ว set content ด้วยใช่ปะที่อะไรวันละ
One Week One Song
One Week One Song
อาทิตย์ละหนึ่งเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นเนี่ยคือมันเป็นช่วงโควิดเราก็แบบว่ามันเหมือนแบบ
ยังเขียนเพลงจบ
มันไม่
รู้มันจะไปแล้วอ่ะเหมือนแบบเอาไงดีวะก็เลยคุยกับแอมก็เลยลองทำเหมือนเป็น challenge ขึ้นมาดู ว่าแบบว่าอาทิตย์หนึ่งเราทำปล่อย
ทุกอาทิตย์ต้องเขียน
ใช่หนึ่งเพลง
ร่วมงานกันยังไงวิธีการ
จะมี3คนครับมีผมมีแอมแล้วก็มีคิดก็3คนก็คือ
ก็รวมหัวกันทำยังไงก็ได้ให้ week หนึ่งต้องมีเพลงและร้องเป็น master ออกมา
ใช่แล้วก็ไปชวน
เลย
แล้วก็ไปชวนคนอื่น
มาแจมเพลง
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ศิลปิน
ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะไม่เคยได้ไปแจมเลย
มันมาฟรี
เอามาฟรีผมฟรีได้อยู่แล้ว
ลากมาตรงนี้
มันเกรงใจมันเกรงใจช่วงนั้นไง
คืออยากให้เห็นว่าแบบเฮ้ยเนี่ยคือความขยันคือความแบบสม่ำเสมอจนถึงได้มาเป็นอย่างนี้ได้
master อาทิตย์ละเพลงนี้เป็นไปได้ยังไง
เอางี้อยากรู้ปีที่แล้วนะเขียนเพลง
แต่มากี่เพลง
ผมจะมี playlist ของตัวเองที่แบบว่าเพลงไหนเขียนไว้บ้างอะไรเงี้ยตั้งเป็น playlist ไว้ประมาณ320กว่าเพลง
เอา แล้วเพลง season กี่เพลง
ไม่มีเลยเนี่ยนะไม่มีเลยเนี่ยนะ
มึงจะปูทางมา
3-4 เพลง
แหมแหลกก็หนึ่งเพลง
โอเค
เยอะ 4-5 เพลง
อ่ะโอเค
กลับมาหน่อยกลับมา
ถ้างั้นขอย้อนกลับมาถึงตอนนะปัจจุบันตอนนี้เพลงผลงานแล้วก็ค่ายหรืออะไรช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
เราก็ย้ายไปอยู่ที่ Love East
Love East นะ
ใช่ครับ
ซึ่งบรรยากาศก็จะเป็นบรรยากาศที่ไม่เคยเจอตอนเราอยู่ด้วยกันก็จะอย่างเงี้ยก็จะแก๊งชาวร็อกแก๊งอะไรไปอยู่ด้วยกันเราก็เป็นวงป๊อปที่อยู่ในท่ามกลาง ฝูงชาวร็อกแต่พอไปที่นั่นปั๊บเรายกมือไหว้คนเดียวคือพี่จี๊บที่เหลือไหว้เราหมดเลยที่เหลือไหว้เราหมดเลย
เป็นไงเป็นไงล่ะ
มีโปรเจกต์ที่จะทำอีเวนต์ใหญ่หรือว่าอะไรไหม
ก็อยากมีเหมือนกันต้องบอกว่า Season Five นี่พลาดคอนเสิร์ตใหญ่
หมายถึงคอนเสิร์ตใหญ่ใช่ไหม
ใช่
จริงๆก็อยากทำเหมือนกันเพราะว่าปีนี้มันครบรอบ15
ยังไม่
เคยมี
15
มันจะมีเว้ยมันจะมีแล้วมันโดนโควิดโปรเจกต์ล่ม
ยังไม่เคยมีเลย
ยังไม่เคยมีคอนเสิร์ตของตัวเองเลย
ตอนแรกมี
มันมีแต่แบบเป็นไม่ใช่เป็นคอนเสิร์ตของเราเต็มรูปแบบเนาะมันจะเหมือนเป็นแบบ
ไม่เต็มรูปแบบ
สมมติถ้าพี่จิ๊บอยู่ตรงนี้อยากจะพูดอะไรบ้าง
จริงๆพี่จี๊บเขาไม่มีปัญหาพี่จี๊บบอกว่าพร้อม support พวกมึงเอายังไง
ตอนนี้อ่ะไม่ต้องพี่จี๊บอ่ะมึงคุยกันเองเลยเอาไง
แต่ก็ต้องกำลัง balance ชีวิตอยู่ด้วย
คิดว่าวางแผนไว้ประมาณ15หรือ16ปีแล้วค่อยมี
เงียบและความเงียบก็มาเยือน
ตอนนี้ปีที่15พอดีแล้วจังหวะที่เราย้ายค่ายมาด้วยไง
ใช่
แล้วพอย้าย
มันก็ต้องมาเริ่มใหม่
มันแหมมันจะมีคอนเสิร์ตใหญ่เลยมันก็จะ
ก็อยากจะสร้างผลงานจากตรงค่ายใหม่ก่อนซะหน่อย
ใช่
ก็คิดว่าเดี๋ยวเราขอปล่อยซิงเกิลเพราะว่าต้องยอมรับว่าหายไปเกือบ2 ปีนะสำหรับการปล่อยเพลงเราก็ต้องทำตรงนี้ก่อนอ่ะให้แบบซิงเกิลใหม่อ่ะสัก 2-3 ซิงเกิล
แล้วใกล้ยัง
แล้วซิงเกิลใหม่เป็น
แล้ววันนี้มาแล้วครับซิงเกิลใหม่ได้ออกมาเรียบร้อยแล้ว
เพราะซิงเกิลแรกที่เรามาทำกับ
เร็วจัง
เพลงไม่เป็นอะไรเพราะไม่ได้เป็นอะไรกันมันก็เป็นสไตล์ของ Season Five
เอาสักท่อนนะ
ครับ
ไม่มีสิทธิ์จะเข้าใจไหมหยุดคิดสักทีหยุดพักสักทีว่าเธอกับฉันจะไปได้ไกลเพราะเราไม่ได้เป็นอะไรกัน
ก็คือประมาณนี้บางชื่อเพลงคนก็จะงง
ครับ
ไม่เป็นอะไรเพราะไม่ได้เป็นอะไรกันมันก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่แบบว่า
มันจะเป็นอะไรได้ไงเพราะเราไม่ได้เป็นอะไร
ห้ามรู้สึก
แต่อาจจะ
เจ็บปวดก็ไม่ได้
แล้วไง
อย่างเงี้ย
มันเป็นไปแล้วอ่ะ
ก็ฝากเพลงล่าสุดของเราไปก่อน
ชื่อเพลงอะไรนะ
พี่เพลงอะไรครับคุณส่งพี่เคนอยู่นี่ไม่เป็นอะไร
เพราะ
ไม่ได้เป็นอะไรกันไงพี่
อะไรครับเกิดอะไรขึ้นครับ
น้ำตา
โดนซะงั้น
น้ำมันเดิน
ชีวิตจริงไงผมบอกเลยนะครับวันนี้เราสนุกมากแต่ผมคิดว่าคนที่น่าจะปิดท้ายได้ดีที่สุดวันนี้เขานั่งดูแล้วเขาเก็บข้อมูลทุกอย่างไว้อย่างดีพี่ศิลาครับช่วยบอกถึงความรู้สึกวันนี้หน่อย
นี้ต้องมาแล้วพี่ศิลา
วันนี้สนุกสนานมากครับขอบคุณพี่ๆมากนะครับที่มาเยือนพวกเราครับผม
ครับผม
แล้วก็วันนี้อย่าลืมนะครับขอบคุณ Advanced Photo System กับไฟอมรันนะครับที่เอาไฟสวยๆมาลงให้พวกเราครับผม
ว้าว
เฮ้ยเมื่อกี้นี้พี่ๆยังไม่ได้ฝากช่องทางการติดตามเลยใช่ไหมครับ
ซะหน่อยช่องทางการติดตามของแต่ละคนเลย
ช่องทางธรรมชาตินะครับช่องทางธรรมชาตินะครับ
ใช่เลขาแบน
Season Five Band และ Love is Entertainment ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยครับมีท่าด้วยครับผม
ขอขอบคุณ Season Five อีกหนึ่งครั้งครับผม
Season Five มาแล้วครับผม
แล้วทีนี้ถ้าเกิดใครอยากดูรายการเรามันต้องยังไงบ้างนะฮะ
อย่าลืมนะครับ รายการ Zeal Rock Band ในช่อง
Zeal Rock Band
ไปแล้วบ๊ายบาย
ในชี